ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาจะเป็นยังไงถ้าเราสามารถทำอาหารแปลกๆออกมาและถ้าเรากินอาหารนั้นเข้าไปมันจะมีอิทธิฤทธิ์บางอย่างเราอาจจะกินปลาหมึกแล้วมีแขนงอกออกมาเป็นหนวดก็ได้นะฮะว้าวซ่าหมาอยากลองกินเมนูแปลกๆมานานแล้วถ้าเพื่อนมีเมนูเด็ดน่าสนใจเราสามารถไปหลอยของเพื่อนมาได้ด้วยนะฮะแต่แค่ต้องกลับบ้านให้ได้โดยปลอดภัยไม่โดนเพื่อนตุบตามนะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะทำเมนูเด็ดอะไรและโดนเพื่อนขโมยของกันบ้างหรือเปล่า Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
เนี่ยเรามาแบบนี้พร้อมกับใส่หมวกเชฟแน่นอนเราจะต้องมาดำน้ำครับคุณผู้ชมครับนี่บ่อน้ำอยู่นี่จุ้ย
เรามาทำอาหารต่างหากแต่อาหารที่เราทำที่เนี่ยมันไม่ใช่อาหารธรรมดาเรากินแล้วมันจะกลายเป็นอะไรแปลกๆได้เว้ยหรอ
โดยการใส่ส่วนผสมอันแบบว่าหลากหลายเข้าไป
นี่มีไข่
แล้วก็มีกระทะด้วยไว้ทำอะไรรู้ไหมฮัสกี้
โอ๊ย เลือกเอาจ้ะ
เอ้ย
ไหน
มาโง่เลิกเล่นก่อนดิไหนเรามาอบขนมโชว์คุณผู้ชมสิเขาบอกว่าส่วนผสมที่เราใส่ไปแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ต่างกันนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยหมอมีคุกกี้ให้ชิมเลยกินแล้วหัวโตเงี้ย
หัวโตและแขนยาวด้วย
นี่หมอจะใส่แป้งเข้าไปเพิ่มไข่นิดหน่อยรู้ไปทำอะไร
ทำอะไรแลมโดนแกนั่นแหละ
เนี่ยแหละแค่นี้พอ
อ่ะ
เข้าเตาอบเสร็จแล้วเราก็ต้องคลิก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 ให้นิ้วหัก แล้วก็ออกมาเป็นขนมปังหน้าตาน่ากิน
ว้าว
นี่พี่เราจะชิมป่ะหมาให้ชิม
ฉันไม่ชิมหรอกฮัสกี้สิ่งที่จะทำนะนะยกเขาไปเลย <laughs> โอ๊ย
นี่
ไอ้บ้า
นี่แหละทุกคนเกมนี้เราสามารถขโมยอาหารคนอื่นได้ด้วย
บอกเลยว่าสูตรอาหารต่างๆที่ไม่ว่าใครก็ตามนะคิดค้นขึ้นมานะครับเราสามารถแอบย่องเข้าบ้านเขาไปขโมยมาบ้านตัวเองได้
คนนั้นเขาปิดประตูแล้วพี่ร็อคนี่บ้านนี่บ้านนี่ ว้าวขนมปังชิ้นใหญ่ๆจังเลยค่ะ
ต้องเอาของแพงๆเอาของแพงๆเอาของแพง
แล้วก็เบ้เขาปิดประตูตีโจรเบ้
โนโนโนงั้นฉันกลับบ้านก่อนนะบาย
นี่เรามาซื้อวัตถุดิบจากคุณลุงคนนี้
น่ะฉันซื้อชีสเก็บไปแล้วแล้วก็ซื้อไข่หมดว่ะ
มีแต่ชีสงั้นซื้อแต่ชีสรัวๆเลยละกันซื้อจนเป๋าฉีก ชีสกับแป้งละกัน ใส่ชีสเข้าไปสองอันกับแป้งอีกสองอันกด cook ไหนดูที่ออกมาเป็นไง ว้าวลูกพี่มาทำอะไรก็ไม่รู้นะตาน่าแซ่บ
ฉันกำลังอบอยู่เหมือนกันขนมปังไข่แล้วก็ชีสแม่กลายแบบว้าวมังงอไข่คนไข่คนที่แบบว่าติดหิมะด้วยสุดยอด
อ๋อหมารู้แล้วที่หมาได้คือมอสซาเรลล่า stick ทุกคนมันมี index อยู่ข้างๆเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราทำอะไรมาแล้วบ้าง
อุ้ยหล่อเท่ไหนลองกินกันไหมหมาโง่มากินพร้อมกัน ปึ๊บฉัน
ทำไมหมากินแล้วหมามาอยู่โลกอื่น
ฉันกินแล้วตัวใหญ่ว่ะ
ลูกก็ไม่หมากินแล้วหมาตกแมปกลับบ้านไม่ได้ด้วยทำไงอ่ะ
ลาก่อย
มันเป็นอาหารที่กากที่สุดที่ฉันเคยเบล ในลุงเอาอะไรมาขายบ้างหมามีตังหกพันอุ้ยนี่ไงมี potato มีพริกด้วยไฟ chili เอา มีไข่ด้วย ไม่เอาแป้งแล้วเพราะมันคือแป้ง
ฉันกำลังจะทำการอบชีส potato แล้วก็แครอทนะครับมาดูกันว่าจะเป็นอะไร ว้าวเค้กแครอทมาก็
มาได้ตังค์เพิ่มอีกพันเจ็ดเออพันหก
เฮ้ยคนเข้าบ้านไปออกไปดิมาโง่ดูฉันติด <laughs> ฉันติดอะไรสถานะเต็มไปหมดเลยเนี่ย มีคนพยายามจะมาเข้าบ้านฉันเนี่ย
ยินดีด้วยเหรอ
มาก็มาช่วยกันหน่อยดิ
แป๊บนึงมาทำเมนูเด็ดอยู่ใส่พริกเข้าไปใส่มันฝรั่งเข้าไปแครอทอีกนิดหน่อยใส่ไข่ด้วยแล้วก็มันคือแป้งกิ๊ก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 เข้าไปให้นิ้วแตก ว้าวเมนูหัวกะโหลกอะไรก็ไม่รู้
สุดยอดไปเลย
มันของดีแล้วป่ะอุ้ยมันให้ตั้งสองร้อยห้าสิบบาทต่อวิ
เพื่อนบินได้บางก็เพื่อนบินได้เพื่อนกินอะไรเข้าไปเนี่ยอ๋อสูตรอาหารมาแจกหน่อยดิ
มันคืออะไรอุ้ยจะเป็นนี่ไงหมาก็บินได้วู้ฮู้
เฮ้ย <laughs> ว้าว
ป่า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 แค่นี้แหละเบล
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกระดูกไอ้กะโหลกเนี่ย
อ๋อ
ไหนพี่ลองลองกินมอสซาเรลล่าสิอ่ะ หมาอยากรู้ว่า
ขโมย
เบิร์ดกะโหลก
<laughs>
ลูกพี่ทำไร ลูกพี่ไปขโมยของเพื่อนเหรอ
อุ้ย <laughs> ฉันพ่นฉันพ่นไฟได้ว้า <laughs> นี่คือเหตุผลที่ฉันอบพริกยังไงล่ะ
ลูกพี่หมออยากรู้ว่าพริกกับชีสเนี่ยมันจะเป็นยังไง
จัดไป
พริกสามชีสสาม คิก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 เข้าไป ว้าวแกงเขียวหวานเบลลูกพี่เราลองกันบ้างมะ
ลองอะไรอ่ะ
ภารกิจคนชั่ว
มันต้องเล็งอันที่มันคุ้มค่าฮัสกี้
ลูกกูพี่เบคอนไล่ตี husky อยู่นั่นแหละ พี่ลองหมาไม่ไหวแล้วนะเบคอนไล่ตีไม่เลิกไม่ลา ตีมันคืนบ้างเลยนี่เล่นเด้
เฮ้ย
ตีอยู่นั่นแหละเบคอน
เฮ้ย
พี่ลองมาช่วยพี่ลองอยู่เนี่ย
อืมตีกัน หมังว่า <laughs> หมังว่าถ้าช่วยอย่างนี้ไม่ต้องช่วยก็ได้นะ ออกไปสิ ออกไปดิ
อเบล
ออกไปดิ <laughs> อืมอืมอาหารกากๆยังจะเข้ามาขโมยกันเนาะจิตใจคนเราเนี่ยมันยังไงกัน
มี jetpack แล้วยังรังแกคนอื่น
อืม
ลุงเอาอะไรมาเติมบ้างอุ้ยนี่ไงหมาซื้อ spider ได้แล้วพี่ล็อกจัดไป
จัดไปจัดเลยจัดเลยฉันตีไอ้เบคอนอยู่มันกลับบ้านไปละ
หมาอยากรู้อยากลองว่าแมงมุมพริกเนี่ยมันจะเป็นยังไง
แมงมุมพริกใส่ชีสด้วยดิมังอ้อ
แมงมุมพริกใส่ชีสใส่ potato ใส่ไข่ด้วยเติมแครอทอีกหน่อยเดี๋ยวขี้ไม่ออก หาย จ้า อีคุกกี้เน่าอ่ะเบมันชื่อว่า rotten เลยอ่ะเบกินแล้วเป็นยังไงวายกินแล้วเป็นซอมบี้เบ
วาซ่า อีซอมบี้ต้องต้องตีซอมบี้ต้องโดนตี อืม
ลูกก็พี่เพื่อนมันเข้ามาขโมยคุกกี้ husky แล้วเนี่ย
เฮ้ยออกไปเลยนะ
ลูกพี่เตี้ยมันถูกคนหน่อยเดียว
<laughs>
แล้วพี่ลองมันมีอาวุธที่ดีกว่ากระทะมา
ฉันว่าน่าจะมีแหละแต่ต้องไปเปิดกล่องเอากลาง map บันนะ
ลูกก็พี่หมาเพิ่งเห็นหมาเสียตังค์อัพตรงนี้ไปอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออเขาเรียกว่ากล่องอะไรกล่อง ingredient ข้างหลังอ่ะ
อุ๊ย conveyor
อุ้ยกล่องนี้ราคาหมื่นหนึ่งของดีแน่เลยไหนลองเดย์ potato งงง
ฉันจะผสม glowing mushroom นะครับคุณผู้ชมใส่เข้าไปอืมว้าว <laughs> ว้าวอะไรวะเนี่ยแซนด์วิชวิญญาณแบบโง่หล่อเท่
ว้าวหล่อเท่เป็นจำนวนมา
ถ้ากินแล้วจะเป็น <laughs>
ไหนเอาเห็ดใส่เข้าไปรวมกับพริกเดย์แล้วก็ potato ที่ของฟรีเมื่อกี้เดย์แค่นี้พอ คลิกเข้าไปรัวๆแกงเขียวหวานอีกแล้วพี่ล็อกอันเนี้ยหมาให้พี่ล็อกมาขโมยเร็วเข้า
ขอน้อมรับไว้ด้วยใจยินดี
ตาพี่ล็อกยื่นหมูยื่นแมวแล้ว
<laughs> ว่าแล้วเชียวว่ามันจะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอะ
เอาของดีมาเดย์
เฮ้ยไอ้ ไอ้นี่มันขโมยราเมงฉัน
มาช่วยเองเบ้เหรอมาบ้านก็ลงมาแล้วเบ้เหรอ
เยี่ยมมากทำดีมาก husky
บ้านมันไม่ทำอะไรเลยพี่ล็อกมันจ้องจะขโมยคนอื่นอย่างเดียวมันแย่มากมันเข้าบ้านพี่ล็อกอีกแล้วเนี่ย
มันตีมันออกจากประตูไปมันก็ไม่ออกแล้วนะ
เบ
ปั๊บ
ลคนที่ออก husky ลูกกูพี่มาได้วัตถุดิบใหม่น้ำตาลก้อนคุ้นๆไหมเหรอ
โอ้ยจะ <laughs> เออที่เจ๊ๆกับกับฉันเนี่ยมาหยอดเล่นกันในแก้วนะครับ
ชะเออเพื่อกี้ทำอะไร นี่
คุณผู้ชมครับเราต้องคอยมาปิดบ้านตัวเองที่ไอ้ปุ่มนี้ด้วยนะครับไม่งั้นจะคอยมีคนมาหลอย
นี่แน่
อาหารในบ้านเรา
จะเป็นยังไงถ้าเราเอาน้ำตาลก้อนร่วมกับเห็ดร่วมกับพริกและก็ชีส มันจะออกมาแซ่บไหมเนาะกิ๊ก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 เราเข้า ว้าวแกงอะไรก็ไม่รู้ spicy ราเมงดูแซ่บกินแล้วเป็นไงว้าวกินแล้วแขนเป็นระเบิดตอร์ปิโด rocket เพราะเพื่อนเราเซิร์ฟเนี้ยมันไร้การมากินอันนี้เพิ่มความแข็งแกร่ง อุ้ยอันนี้คืออะไรหู mythic ราคาห้าล้านสี่ใครจะไปมีตังค์ไหนลองดูซิถ้าเราใส่น้ำตาลเข้าไปสองก้อนแล้วก็ใส่ไข่ใส่แป้งใส่ชีสอุ้ยหมอรู้สึกได้มันต้องเป็นของแซ่บแน่เลย
แซบที่แปลว่า
อุ้ย husky เห็นสีทองทองแกงอันเดิมซ้ำๆเบ
ฉันว่าเราต้องหาสูตรใหม่แล้วแหละตอนนี้สูตรเราซ้ำซากมากเลย
กล่อง ingredient โอ้โหมีแต่โลสบักทุกคนนี่มันเกมเติมตังค์ชัดๆเอาของห่วยๆผสมรวมกันไปก่อนแล้วกันลูกพี่ได้อะไรเด็ดๆบางอย่าง
ถั่วต้ม มีแต่เกลือแล้วก็เกลือแล้วก็เกลือกากเกลือมะเขือม่วง
อุ้ยมาได้เมนูใหม่ แครอทกากากเว้ยอุ้ยกินแครอทแล้วบินได้เว้ยพี่ร็อคอยู่ไหน
พี่กำลังเข้ามาขโมยของบ้านคนอื่น ฮ่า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 เฮ้ยอ้าวกำ
เขาว่ายืนจ้องตาพี่ร็อคอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาแบบ
ลูกกูวิ่งมาได้มาแล้วแมงมุมพีช
ฉันก็ได้ไปแล้วฉันอยากอบแบบสดๆดิบๆแบบไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยอะ
มาขอแมงมุมสองพริกหนึ่งแล้วก็เห็ดหนึ่งแล้วกัน
มั่วล้วน
เพื่อมันจะแซ่บหายจะคลิกรัวรัว คุกกี้เน่าอีกแล้ว
ๆวายนี่ฉันอบแมงมุมล้วนๆดูนะฮัสกี้ไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ของเยอะของแยะมันก็ออกมาเป็นเมนูที่ คุกกี้เน่า
งั้นขอแมงมุมกับเห็ดสองอย่างมาเชื่อมั่นมันต้องดีสักรอบเสียว
แน่
ของแพงมันจะได้แต่อะไรห่วยๆได้ยังไง คุกกี้เน่าอีกแล้วจริงด้วย
อุ๊ยอีเวนต์
อาหารเปียก
เหมือนอาหารที่แกกินนะมังงอ
มาตัดสินใจแล้วมาจะทำเมนูนี้ดีกว่าเบ้
เมนูอะไรวะ
มันอบแมงมุม spicy ด้วยใส่พริกเข้าไปด้วยใส่พริกหมดตัวเลยเบ้ หอยจ้ะ ว้าวข้าวแกงอีกแล้ว
เมนูมันเริ่มซ้ำๆแล้วมังงอ
ของหมาเป็นเมนูใหม่เป็นแลด้วย spicy stew กินแล้วตัวเท่าหมีควายเบ้ดู
<laughs> ว้าวสุดยอดไปเลยฮัสกี้เดี๋ยวลองถือกระทะมาฟาดดิ
ก็จะอันแค่นั้นนะพี่ hitbox ไม่โดนชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยพี่ มาเอฟเฟกต์ออกไงบูเบล เนี่ยมาเอฟเฟกต์ออกได้ลูกกูไป
ว่า
เมื่อกี้กินเราเป็นยักษ์เขาได้กินเราเป็นตัวจิ๋ว
กินอะไรอ่ะขอกินบ้างเด็
pumpkin pie
สูตรคืออะไรไหนบอกสิ
นี่ไง pumpkin pie แป้งบวกน้ำตาลบวก pumpkin แต่หมาไม่ได้ใช้ pumpkin
อ้าวคดีพลิกล็อกครับคุณผู้ชม
มาใช้แครอทมาจำได้แล้วไม่ลองหมาใช้แครอทหมดตัวเลย
โอ้ my god แครอทมันกลายเป็น pumpkin ได้ไงเกมนี้มันอะไรกันเนี่ย
ลูกก็ไม่หมาเปิดกล่องข้างหลังบ้านได้เมลอนน่ะ
ว้าวซ่าเป็นไปได้ครับคุณผู้ชมกล่องที่มันกากเกลือมะเขือเค็มขนาดนี้เป็นของคุณนะ
มาอัปเกรดแล้วมันหายเกลือแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยไออันสองหมื่นห้าเนี่ยขอลองอีกสักที เออแครอทแป้ง น้ำตาล อันนี้เกลือมากเลย
สารพัดของกุ๊กกิ๊ก
ไหนลองใส่เมลอนเข้าไปพร้อมกับน้ำตาลก้อนสามชิ้นเพื่อเป็นขนมหวานเบ้
ว้าวฮัสกี้ฉันอบได้ pumpkin pie
มาได้แล้วอันนั้น
ของฉันมีพลังพิเศษอะไรไหมลองกินหน่อยสิ มันจะมันเป็นตัวเล็กทีเดียวเออเป็นตัวจิ๋วเออไม่มีประโยชน์อะไรเลยเออเกิด
ว้าวลูกก็ไม่มาได้ epic slice เมลอน
เฮ้ย
ล็อกบ้านก่อนโจรเยอะไหนขอลองชิมหน่อยงาม
ยังไงมีอะไรไหม
ว้าวมันสปินได้ว้าว
มาโง่ฉันอยาก
แค่นั้นแหละ
<laughs> ฉันอยากได้สไลม์อ่ะ
มันก็อยากได้
อุ้ยทำไมแกสามารถอัพไอ้นี้ได้ด้วยอ่ะอัพ
เอาไปไหน
อัพกล่องเป็นเมลอนนะเดี๋ยวฉันต้องอัพเกรดกล่องบ้างละหนึ่งแสนก็หนึ่งแสนวะ
ไอจานใหญ่ๆนั่นมันดูน่าสนใจอะ
โอ้ยมันมันของกากเกลือ husky แกอยากได้แกเอาไปเลย
ไม่เอาก็ได้เราเป็นสายสันติลูกกูไม่ลูกกูไม่มาเอาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
มาเปิดกล่องได้สไลม์
ว้าวซ่า
กล่องแดงๆข้างหลังสองหมื่นห้าเนี่ย
ถือว่าได้ของดีกว่าราคาที่จ่ายไปนะครับคุณผู้ชมวันนี้
นี่ได้พริกด้วย
อ่ะไหนลองดูซิว่ามันจะออกมาเป็นอาหารหน้าตาแบบไหนให้พลังอะไร
สลามต้องใส่น้ำตาลนิดหน่อยใส่พริกนิดนึงพี่ล็อกอย่าจิกของ husky นะเห็ดเรืองแสงด้วยเนี่ยมีแต่ของโหด เฮ้ยไม่เอาคุกกี้เน่าแล้วขอของดีหน่อยว้าวพุดดิ้ง epic โอ้ยมันคือเยลลี่พี่เหรอเจลลี่เอาใส่แทนอะไรดี
นี่เลยนี่ไปใส่แทนมอสซาเรลล่า stick ของแกเนี่ยกากเกลือมากเลยได้ตังค์แค่สิบเจ็ดบาทเอง
เออ
อันนี้สาม
เอาแทนแครอทแล้วกันอุบาทมากพี่ล็อกยานะ
ไปแล้วครับคุณผู้ชมตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
ลูกพี่จะทำอย่างงี้ นี่
เฮ้ย husky อย่าบอกนะว่าที่แกเดินไปอุ้ยมันทำให้โอ๊ยเดินแล้วลื่นนี่ไงเดินไป <laughs> เดินตามแล้วลื่นว้าวซ่า
สุดยอดเลยไปวางยาทุกคนเนี่ยใครคิดจะเข้าบ้าน husky เนี่ยหัวแตกกันได้หมด
อุ๊ยนี่ไงกล่อง สองหมื่นห้าพัน เปิดออกมา มังโง่แกเชื่อไหมว่าฉันเปิดกล่อง สองหมื่นห้าพัน ได้ไข่
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร
มีปุ่ม report ปะวะ
เล่ๆๆๆๆลูกกูบุย
จะโลเลนทำไม
ข้างบ้าน husky เมนูอะไรไม่รู้แฟนซีมากเลย
สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
วันนี้หมามาในคอนเซปต์คนเดียวเว้ย
ฉันได้ pumpkin มา pumpkin กับ sugar และก็ flower ออกมาเป็น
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 เป็น
ออกมาเป็นเป็นเป็น pumpkin pie อันเดิมพี่มาแล้วฮ่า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  husky husky พี่ได้ว้าว
แล้วลูกพี่จะออกทันได้ไงเขาล็อกบ้าน
ว้าว ว้า ว มาโง่ดูชีสหน้าของเขาดิ mythic ห้าสิบกิโล
อุ้ยเขายอมพี่ล็อกด้วยอ่ะเขาไม่สนใจพี่ล็อกแล้วอ่ะ
ก็ฉันออกไม่ได้ไงจะเนื้อออกป่ะตอนเนี้ยฉันทำตัวได้ไร้ประโยชน์มากอ่ะออกก็ไม่ได้
อุ้ยเดี๋ยวก่อนลุงเติมสต็อกไหนดูดิลุง อุ้ย
ฮะอุ้ย
ลูกก็ไม่ rainbow apple อ่ะพี่ล็อกไปไหน
โดนตีออกมาข้างนอกอุตส่าห์จ่ายตังค์ unlock ด้วยนะ rainbow apple อยู่ไหนวะแปดแสนห้าให้ตายเถอะครับคุณพระคุณเจ้าช่วย
หมอมีหกแสนสี่ลูกก็พี่มาได้ของดีมา
ไหน
ลูกพี่ดูนี่ popsicle
ว้าวหล่อเท่
ประเด็นคือกินแล้วมีอะไรเจ๋งๆด้วยเว้ย
ไหนไหนไหนมีอะไร
นี่
เฮ้ยเฮ้ย มังโง่
ทีนี้มาก็จะไปขโมยของบ้านเพื่อนได้
นี่แกมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
ติดตรงเข้าประตูบ้านเพื่อนไม่ได้
มังโง่ฉันจะกินเยลลี่เยลลี่หนอนจึ๊กึบ ว้าวกินแล้วมีพลังโดดโดดข้ามได้ปะโดดข้ามได้ปะ ไม่ได้ปะ
Hello. แล้วก็มีพลังหมาหมดกลับบ้านก่อน
นั่นดีฮัสกี้ <laughs>
หมาอยากไปดอยของเพื่อนก่อนไม่ได้อะ
อันนี้อันนี้ลองดูดิ
พี่ล็อกไปเลงให้หน่อยอันไหนดีสุด
โอ้โหไม่มีเอ้ยเอ้ยมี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 ไขกระดูกสี่ร้อยกว่าต่อหนึ่งวินาทีนี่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 
เดี๋ยวหมาล็อกบ้านก่อนเวลาเขาจะหมดแล้วใช่ไหม
ฉันดูดต้นตอให้ดูดต้นตอ
เอาเขาออกหนี้ไปเลยเบง
<laughs>
ทำบาปไม่ขึ้นจริงๆอย่างแรกนี่เลยหมาจะกินเยลลี่
มันรู้เยอะ สวยรัวๆเลยนะเอาอย่าง
แล้วก็กินคาราเมลไฟช็อตกินหัวกะโหลกคุกกี้เนา ป๊อปซิเคิลเอาสรุปล่องหนมองไม่เห็นอะไรเลยพี่หรอก เอากลายเป็นกะปิปลาร้าด้วยเนี่ยเบ้หรอ
<laughs> มาก็แกดูสภาพฉัน ว่า
พี่เราก็เป็นกะปิปลาร้ายักษ์
อ่ะดูนะปล่อยอะไรพลังได้เต็มไปหมดเลยว้าวว้าว
พ่อมดกะปิปลาร้าเอาลอยขึ้นไปบนฟากฟ้าแล้วพี่ล็อกช่วยมาด้วย
<laughs>
นี่ยังกินไม่ครบเลยเนี่ยขาดเมลอนโอสว่างสวาย ก็ตัวเล็กจริงๆโอ๊ยลูกก็ไม่มีคนเอาเมลอนมาไป
นี่นะเรียบร้อยฉันจะ
บักอาจ
อืม
แล้วก็เข้ามาในบ้านได้ยังไง
ก็บ้านแกมันเปิดไงเฮ้ย
แบ๊ มาหลุดออกไปนอกแมปลูกพี่ปกป้องบ้านให้หมาเร็วเข้า
ปกป้องอยู่จ่ายค่าคุ้มครองไปด้วยนะ
เนี่ยหมาให้ค่าคุ้มครองพับกินแล้วกันนั่นแหละค่ะทุกคนเกมทำอาหารสุดแสนจะป่วนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย